สวย ระวังเหนื่อยนะ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมก็อยู่ในนี่ครับร่างชุดนักมวยนะเพราะว่าวันนี้เขาเพิ่งประกาศ Idol Fight ซีซั่นสองไปเมื่อวานนี้แล้วนักมวยของ Idol Fight เขาก็นัดกันที่จะมาลงนวมวันนี้ครับผมไม่รู้ว่าจะมีใครบ้างที่มาลงนะตอนนี้ก็นัดเขาแปดโมงตอนนี้เหลืออีกสามสิบวิจะแปดโมงแต่ยังไม่มีนักมวยคนไหนมาถึง มีผมกับพี่เนตมาทำสนามรอครับก็เราดูว่าจะมีใครแน่ๆก็มีพี่ยงพี่เอ็มเบงซีแฝดสยองไออีกคนหนึ่งใครฮะอ่าผมจำชื่อไม่ได้ตัวเล็กที่สุดที่เขาบอกซ้อมดีอ่ะเออเดอะเวลเดอะเวลน่าจะมานะก็สี่คนรอดูว่าจะเป็นยังไงเหลือยี่สิบวันสุดท้ายแล้วเขาก็จะอยากมาลงนวมเล่นกันครับโอเคครับก่อนดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะมาเป็นคนแรกยังไม่ต้องดูลงนวมก่อนดูว่าใครจะมาเป็นคนแรกพอ คนแรกที่มาถึงนะคือนักกล้ามหมื่นแคลมา late ประมาณห้านาทีเรานัดกันแปดโมง
แหมสนามคุณยังไม่เสร็จเลยทำเป็นพูด
โอ้เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วคุณขึ้นไปที่สบายแน่นอน
อันนี้ผมไม่ต่อยใครครับเนี่ยวันนี้
ได้ต่อยทุกคน
ทุกคนเลยเหรอ
ต่อยทุกคนได้คนละยกมีห้าคนก็ต่อยห้ายกวันนี้ใช่เริ่มซ้อมไหมเนี่ย
กำลังคิดว่าจะเริ่มแล้ว
ไม่เขาเริ่มซ้อมเขาซุ่มตัวมาไงบริฮีโร่นี่ตายเป็นไงบ้าง
อีกแค่ นี่นะครับโค้ชนายฝากไว้ที่ปากผมนะครับหนึ่งรอย
ตายไหม
โอ้แน่นอน
แน่นอน
อย่าให้ผมพูดเยอะ
อีกสองคนมาแล้วแฝดสยองมาแล้วแต่ไปเล่นบาสแล้วเขาให้มาลงนมแต่ไปเล่นบาสตอนนี้ครับผมได้ไปถ่ายคลิปของช่องแฝดสยองมาแล้วสนุกมากเลยใครที่ยังไม่ดูไปดูได้เลยนะผมต่อยเขาเขาเปลี่ยนตัวมาต่อยกับผมสองตัวผมสู้ไม่ได้เลยเราไปดูไปดูในคลิปเอา
โอ้เขาโกหกครับสู้ไม่ได้หมายถึง
เดี๋ยว
ผมน่ะสู้ไม่ได้
เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะลงนวมในกติกาของผมแล้วเราดูว่าใครจะรอดนี่นี่พี่ยงนี่นี่บอสปากแตกตรงนี้
เอาแล้วไง
พี่อย่าน้อยพี่ต้องแตกบนใช่แล้วก็ไปถ่ายรูปนี่กูก็แตกเหมือนกันเว้ย
คุณคุณคุณต้องดีขิงไหมเนี่ย มันคนสิ่งที่จะต้องขิงกันใช่ไหมเนี่ยที่แตกนะ
ใช่คิงพี่มึงแตกร่างกูนี่แตกบนด้วยดูนี่เห็นไหม
ไม่น่าดีนะ
ดีใจดีใจ
ไม่น่าดีนะคอนเทนต์คุณนี่อะไรเนี่ย
คอนเทนต์เราก็ออกกำลังกายไงใช่มันก็เหนื่อยใครที่จะมาก็ต้องแข็งแรงใช่ไหมนี่ขับรถมาวันละสี่สิบโลมาถึงก็บอกโค้ชผมเหนื่อยไม่ชอบนอนอย่างเดียว
ผมแข็งอยู่แล้ว เออ นอนนอนนอนเดี๋ยวค่อยซ้อมเดี๋ยวค่อยซ้อม
ผมยังมั่นใจในลูกศิษย์นะยังไงต้องชนะมีน็อกด้วยมีแตกด้วยถ้าเกิดน็อกนี่กัดแตกนี้ทองนี่แบ่งผมด้วยไหมนะ
นะ
ยังไงก็ต้องมีแตก
ต้องมีนะ
แบ่งกันคนละครึ่งอย่าไปขายเยาวราชเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงกับใครเนี่ย
แล้วตกลง
<laughs> พูดเองเอเองเนี่ยตกลงกับใครวะเนี่ยสามบาทนี่ก็เป็นแสนเลยนะ
ทำมันใช่ ใช่เป็นแสนเลยเดี๋ยวพี่
ช่วงนี้นี่เศรษฐกิจแบบนี้นี่
เดี๋ยวผมหรือพี่ยงน่ะใครชนะเดี๋ยวผมจะไปฉลองหมูหันนะไหมหมูหัน
ได้
ในช่องพี่ยงนะเดี๋ยวไปดูเอาสักยี่สิบตัวได้ไหม
ได้ดิ
ได้เลยรอดูว่าใครจะทำคลิปแข่งกินหมูหันน่าจะเป็นพี่ยงไหนไหมพี่ยงทำมีอีกคนช่องหนึ่งบ้าพลังอะไรเงี้ย
พี่วิทย์นะ
เออบิ๊กมาโซโกเวนะเดี๋ยวจะกินแข่งกันวันนั้นแข่งกินแตงโมแพ้ผมอ่อนแล้ว
ขี้โมชนะพี่บิ๊ก
ไปดูแพ้ผมจริงๆสู้ผมไม่ได้ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อนะเอาเอาคลิปขึ้นมา
นี่ผลแต่ชิ้นเล็กชนะพี่วิทย์เลยเนี่ย
ได้
อืม
นิดเดียวนิดเดียว พี่จะไม่ชนะเขาบ้างเลยเหรอ
อืม โหยากเว้ย
นี่ไลฟ์ต่อไปนะเดี๋ยวแพ้ผมแน่นอนมาแล้วพี่ขวัญมาแล้วไปสัมภาษณ์พี่ขวัญดีกว่า
ผมจะจัดเขาให้หนัก
คู่แรกนะจะเป็นพี่ยงนักกล้าหมื่นแคลผู้ที่ไม่เคยกลัวใครลงกับพี่เนทจอมล่าเลือดต่อยใครเลือดปากแตก <laughs> อย่าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับอันนี้ก็การทวงเชิญอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะแต่แบบว่าทวนทักษะให้กันถ้าเกิดใครป้องกันตัวไม่ดีก็โดนเพื่อนต่อยปากแตกอ่าตอนนี้พวกผมจะสร้างคอนเทนต์ใหม่แล้วร้านอื่นเขากินกันจนอ้วกร้านผมมาต่อยกันจนปากแตก
วันนี้ก็เดี๋ยวจะลงนวม
อ่า
คนละยกใช่ไหม
ใช่ใช่
ผัดกันลงใช่ไหม
ลงทุกคนอย่างพี่เนท
มีพี่เนทมีแฝดสยอง
มี แพรสยองก็สองคนรวมๆกันนะประมาณหกยกแต่ว่าเราสลับคนไปเรื่อยการชกกันในครั้งนี้เราจะชกเหมือนกติกาจริงคือต่อยสองแล้วไอ้คนที่รอต่อยต่อไปขึ้นมารอเลยมันจะได้ไม่เสียเวลาใช่เดี๋ยวเริ่ม สองนาที คู่ต่อไปคือพี่ขวัญกับแฝดสยองนะไม่รู้ว่าชื่ออะไรลืมชื่อ เดี๋ยวได้เจอแน่เดี๋ยวได้เจอผมนะเออชื่อโบ๊ทเออใช่ใช่ผมจะเอาให้หนักเลย
ชื่อโบ๊ท
โอเคมาเก็บตัวมาเริ่ม
เนี่ย
ระวัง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 เฮ้ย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 
ผ่อนผ่อนผ่อนไปเรื่อยๆสวย
เฮ้ย
โอ้สวย
ดีดี
ดูดิดูดิ สวยสวยดีเลยหนึ่งนาที
มากันหนึ่งนาที วางวางวางพูดมองคู่ต่อสู้มองคู่ต่อสู้ไม่มองกรรมการ
สวย ง่ายเลย โอ้สวย
สามสิบวิสามสิบวิ มองคู่ต่อสู้
เอาให้สุดเลย
แยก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  แยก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 โอเคหมดยกเริ่ม เอาเลยครับเอาเลยหาสเต็ป
ไปเรื่อยๆสวย
อย่าลืมนะอย่าลืมนะเราตัวเร็วกว่า
สวย สวยยังสวย
ป้องกันตัวป้องกันตัว อย่าจับอย่าจับเพื่อนอย่าจับเพื่อน
ระวังเหนื่อยนะ ระวังหมดแรงระวังหมดแรง สวย สวย
คู่นี้นะเป็นการชกกันที่เป็นแชมป์ทั้งคู่พี่ขวัญก็ต่อยในซีซั่นแรกก็ชนะพี่เนยก็ต่อยในซีซั่นแรกก็ชนะมาเจอกันนี้คือครั้งแรกที่เคยเจอกันด้วย
ใช่
อ่า ระวังระวัง ระวัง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  สามสิบวิสามสิบวิ เฮ้ยโดนโดน สิบวิสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดท้ายแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ผมจะลงนวมให้พี่ยงจะลงแบบว่าเต็มที่เต็มที่แต่ไม่ได้เต็มร้อย
รู้จักก็สิทธิ์คิดล้างคู่สิทธิ์ล้างคู่
เออใช่ ใช่
รู้จักป่ะ
ปากบนดูดีนะปากบน เอาไว้โดนเลย เอาไว้ เดี๋ยวนะพี่ เบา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 เลย เอาเอาไว้เอาไว้เอางัดเอาเอาตบตบไป เอาโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยท้องไปโอ้ เอาเอาโอ้ยโอ้ปวดโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยต่อยโดน โอ้ย เอาโอ้ย
สามสิบวิ ตั้งสติเลย เออสวย
โอ้ย โอ้ย เบาเบาเบา
หมดเวลา
แม่บอกแล้ว โอ้ เออดีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ไม่ค่อยหมดแรง แต่ก่อนโดนหมัดสองหมัดนี่โอ้ วันนี้โดนหลายหมัดได้ โดนนะเริ่ม พี่เขาตัวใหญ่ระวังด้วยระวังด้วย เอาไม่ไม่ ระวังระวังระวังเห็นไหม หนึ่งนาทีผ่าน ระวังระวังระวังดูดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยเอามา เฮ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วป้องกันตัวดีป้องกันตัวดี ดี เฮ้ย ยี่สิบวิยี่สิบวิ เฮ้ยระวังเอาไว้โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยเฮ้ย ดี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 
ยกนี้เหนื่อย
เริ่ม หลับตาหลับตา สิบวิสิบวิสิบวิ
ไม่โดนเลย
เอ๊ะ สี่นะตั้งสี่นะ เกณฑ์เริ่ม
อันนี้แค่สะกิดเลยเนี่ยแค่สะกิดเลย
เดินเลยเดินยังไง
วางยัง
เออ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  หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วเอาใหม่ดีดี กล้าต่อยแล้วนะ ไหวไหม
บอลอย่าลืมลงท้องด้วยขึ้นลงขึ้นลง
จังหวะดีจังหวะดีจังหวะตัวเริ่มโก้ตีหน้าสวยเดินเร็วเดิน
เอาไปเรื่อย
เดินเลยเดินเลยเดินเดินไป
เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาหมดแล้วเอาหมดแล้วเดิน
อย่างเดียวไม่ได้
เดิน
เอาขึ้น
เดินเดินเดินไปหมดแล้วเร็ว ต่อยท้องเออต่อยท้องเออเดินแข็งแรงแข็งแรงต่อยมาต่อยผิดแล้วต่อยผิดแล้วเร็วต่อยผิดแล้วเร็ว
เออ ลงขึ้น ท้องขึ้นมาสุดท้ายสุดท้าย
หมดเวลาแล้ว เย้
สุดยอดหนักจริง
ต่อยมาเลยต่อยมาเลยต่อยมา
การจะตกนะ
เอาเอา เอาเอา
การจะตกไม่เอาการจะตก
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวยโค้ชอนุญาตให้ต่อยท้องมันได้ ต่อยท้องเลยครับต่อยเลยครับจะได้รู้ได้ได้ สวย การตบ ออกจากมุมออกจากมุมให้ได้คุณติด
ท้องท้องไปท้องไปโอ้ยท้องไปโอ้ย
เอาหน้านายเลย
ท้องโอ้ย
สิบห้าวิสู้เวลสิบห้าวิสิบวิสุดท้าย เอาให้หมดยก สู้เลย
ท้องท้องไหมโอ้ยโอ้ปิดท้องเลย โอ้ย
หมดเวลา
โอ้ย ครับพี่ดีดีดี สนุกสนุกสนุกเฮ้ยน้องเขาสุดยอดมากสุดยอดมากใช่ มีผีแล้วสามมีผีแล้วระวังระวังระวัง เบรก ของจริงว่ะ ของครับเริ่ม ตัวดีตรงนั้นแยกบ้างแยกแยกบ้าง เอาใหม่เอาใหม่ป้องกันตัวป้องกันตัวนี่ป้องกันตัว ใจลึกหายใจลึกหายใจลึก สิบวิสิบวิ ใจลึกหายใจลึก ตอนนี้ครับก็ลงนวมกันได้อยู่ประมาณโคสามสี่ยกก็ถือว่ากินข้าวอร่อยไม่มีใครปากแตกนะปากแตกเสียท้องบาทหนึ่งนะบอกไว้ก่อนพี่ยงพี่ยงอันนี้นอนนอนเก็บอาการเฉยๆปกติแกไม่ได้
สบายไม่มีไร
ปกติแข็งแรงพอเห็นกล้องปุ๊บนอนเลยใช่ก็ถือว่าสนุกกันดีนะก็วันนี้นะลงนวมถือว่าเต็มที่กันทุกคนอยู่นะโอเคถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์และอย่าลืมไปกดติดตามช่องที่มาลงนวมนะครับนี่อย่าขึ้นให้ดูป้าบนี่อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาที่ต่อย Idol Fight ซีซั่นสองนะอย่าลืมเป็นกำลังใจผมแล้วก็คนที่ต่อยทุกคนด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก่อนครับบ๊ายบาย